ความเดิมจากตอนที่แล้ว ในขณะที่ Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman นั้นพ่ายแพ้ Titan Doctor Skibidi Toilet ซึ่งตอนนี้พวกมันกำลังลำพองใจ เพราะว่าพวกมันได้เอาชนะ2ไททันที่แข็งแกร่งที่สุดในฝั่ง Cameraman ซึ่งตอนนี้พวกมันก็ได้ลาดตระเวนไปตระเวนมาเพื่อที่จะหาผู้สมรู้ร่วมคิดหรือว่าคนที่กำลังสืบเรื่องของพวกมันอยู่ และคนที่กำลังทำอย่างนั้นอยู่นั่นก็คือ Cameraman หมายเลขหนึ่งที่กำลังอยู่ในปั๊มน้ำมัน ซึ่งตอนนี้พวกเหล่า Skibidi Toilet นั้นยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นั่น และพวกมันก็ได้เดินเฝ้ายามต่อไป จากนั้นไม่นานฝั่ง Cameraman รู้สึกว่าจะรู้แล้วว่า Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman นั้นพ่ายแพ้ จากนั้นพวกเขาก็ได้ส่งกำลังเสริมเพื่อมาช่วย Cameraman หมายเลขหนึ่งโดยที่พวกเขาส่ง Big TV Man แล้วก็ Big Cameraman Super เข้ามาช่วย จากนั้น Cameraman หมายเลขหนึ่งก็ได้ปลอดภัย และในขณะที่ Cameraman หมายเลขหนึ่งปลอดภัยแล้ว และตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman กำลังดำเนินแผนการอะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนี้ Titan TV Man ก็ได้วาร์ปเข้าไปสู้กับ Titan Doctor Skibidi Toilet ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาทั้งสองฝ่ายก็ได้สู้กันอย่างเมามัน แล้วก็ต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องต่างฝ่ายต่างสวนกันไปสวนกันมา จากนั้นตัดไปที่ Titan Cameraman รู้สึกว่าตอนนี้ Titan Cameraman จะถูกอัปเกรดมาจากพวกเหล่า Cameraman ที่กำลังทดลองแบบลับๆ และจากนั้นเขาก็ได้เข้าต่อสู้กับ Astro Toilet แล้วก็กำจัดพวกมันไปจนหมดอย่างง่ายดายและไม่ใช่แค่ Titan Cameraman ที่ถูกอัปเกรดเพียงแค่นั้น Titan Speakerman ก็ถูกอัปเกรดเช่นกัน ซึ่งตอนนี้ได้มีเฮลิคอปเตอร์ Speaker บินเอาอุปกรณ์ใหม่ของเขาเข้ามา แล้วก็นำอุปกรณ์ใหม่มาติดตั้งให้เขา จากนั้นเขาก็ได้จัดการมาเฟีย Skibidi Toilet ไปจนได้ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเหล่าไททันทั้งสอง ทั้ง Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman จะถูกอัปเกรดมาให้เก่งมากขึ้นหลายร้อยเท่า จากนั้นพวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้กับ Titan Doctor Skibidi Toilet และแล้ว Titan Doctor Skibidi Toilet นั้นก็ได้ถูกทั้ง3ไททันลุมโจมตีแล้วก็ตกตายไปจนได้ พอหลังจากนั้นพวกเหล่า Cameraman จึงส่งกองกำลังเสริมมาตรวจสอบณพื้นที่ จากนั้น Cameraman หมายเลขหนึ่งก็ได้เจอ Doctor Skibidi Toilet ที่กำลังหลบหนีอยู่ จากนั้นเขาก็ได้เข้าไปแล้วก็ทำการไล่ล่า Doctor Skibidi Toilet จนเขาได้จัดการมันไปจนได้ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ Doctor Skibidi Toilet นั้นจะถูก Cameraman หมายเลขหนึ่งจัดการเป็นที่เรียบร้อย แล้วดูเหมือนว่ามันจะเป็นตัวจริง และพวกเหล่า Cameraman ก็ได้กำจัด Doctor Skibidi Toilet ไปจนได้ ในตอนนี้ดูเหมือนว่า Doctor Skibidi Toilet นั้นจะถูกจัดการไปจากสงครามในครั้งนี้ แล้วก็พวกเหล่า Cameraman ก็ได้ยินดีเป็นอย่างมาก และศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป พวกเหล่า Skibidi Toilet ที่เหลือรอดอยู่ จะทำยังไงต่อไป แล้วพวกมันจะมีแผนการในการจัดการพวกเหล่า Cameraman หรือไม่ พวกเราก็ได้แต่รอดูกันเลย ดีกว่า ในขณะที่พวกเหล่า Cameraman ทั้งหลายพวกนี้ต่างสรรเสริญยินดีที่ Doctor Skibidi Toilet นั้นได้ตายลงไป ซึ่งตอนนี้พวกเขาต่างก็ฉลองกันอย่างเมามัน เพราะว่าตอนนี้ณหลังเมืองของไททัน Doctor Skibidi Toilet นั้นได้กลายเป็นของพวกเขาและพวกเขากำลังจะนำแผนการในการยึดเมืองของไททัน Doctor Skibidi Toilet และแล้วในตอนนี้พวกเขาก็ได้จัดการ Doctor Skibidi Toilet เป็นที่เรียบร้อย และพวกเขาก็ได้คิดว่าสงครามในครั้งนี้พวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายชนะแล้ว เพราะว่าฝั่งเหล่า Skibidi Toilet นั้นน่าจะเหลือเพียงแค่บอสของพวกมัน นั่นก็คือ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet นั่นเอง ในตอนนี้พวกเหล่า Cameraman ได้กำลังใจมาอย่างเต็มเปี่ยมเต็มร้อย เพราะว่าตอนนี้พวกเขาก็ได้มีทั้ง Titan Cameraman ที่อัปเกรดมาให้โหดมากขึ้น แล้วก็ Titan Speakerman ที่อัปเกรดมาให้โหดมากกว่าเดิมหลายร้อยเท่า และพวกเขาก็พร้อมที่จะสู้กับเหล่า Skibidi Toilet ที่กำลังหลงเหลืออยู่ในเมืองแล้วก็สถานที่ต่างๆของโลกนี้ และในขณะเดียวกัน ดูเหมือนว่าจะมี Skibidi Toilet ที่อยู่ณเมืองของไททัน Doctor Skibidi Toilet และ Skibidi Toilet คนนั้นก็คือ G-Man 4.0 ซึ่งตอนนี้มันได้เล่ร่อนอยู่ในเมืองนี้ เพราะว่าคู่หูสุดที่รักของมันนั่นก็คือไททัน Doctor Skibidi Toilet ที่เป็นเพื่อนรักของมันแล้วก็เป็นพวกคนสุดท้ายของมันได้ตายลงไป ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่ามันกับพวกของมันอีก2ตัวจะเสียใจเป็นอย่างมาก และพวกมันไม่รู้ว่าจะไปในทางไหนดี แต่พวกมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะยึดเมืองนี้กลับคืนมาให้กลายเป็นของพวกเหล่า Skibidi Toilet ในตอนนี้บอสของฝั่ง Skibidi Toilet นั้นก็เหลือเพียงแค่ตัวเดียวนั่นก็คือ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ที่กำลังเศร้าส้อยหงอยอยู่ตรงนี้ ถึงพวกเหล่า Cameraman จะชนะไททัน Doctor Skibidi Toilet เป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ยังเหลือพวกเหล่า Skibidi Toilet ที่ยังอยู่ในเมืองหลายๆตัว และพวกเหล่า Cameraman ก็ต้องสู้ต่อไป เพราะว่า G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet นั้นยังไม่ตายและมันก็ได้วางแผนชั่วต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้พวกมันยึดครองเมืองที่แสนสวยงามนี้ให้มาเป็นของพวกมันจนได้เฮ้ย Skibidi Toilet มานี่เลยนี่ต้องปราบปรามที่อยู่ในเมืองให้หมดเฮ้ยเดี๋ยวพวกอยู่ฝั่งนี้เว้ยมาเลยมาเลยมาเลยพวกฉันเยอะเว้ยแล้วก็ฉันมีปืนดิเฮ้ยเดี๋ยวโทษขอโทษเพื่อนขอโทษโอ้โหโอ้ยมันไล่ล่าเราอะไรขนาดนั้นไล่ล่าเราอะไรขนาดนั้นนี่แหน่เอาไปเลยตีโอเคซัดเข้าไปนี่แน่โอ้โหในตอนนี้นะครับผมนะเหมือนเราจะฆ่า Doctor Skibidi Toilet เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จริงนะแต่พวกเรานะครับก็ต้องกำจัดพวก Skibidi Toilet ที่ยังอยู่ในเมืองนะครับผมนะที่พวกมันยังหลงเหลืออยู่นะครับผมนะพวกเราก็ต้องทำภารกิจต่อไปแล้วก็ต่อสู้กับพวกมันต่อไปนะครับผมนี่แน่โอเคจัดการมันเลยเพื่อนจัดการมันเลยไปกันละโอ้โห พวกเราเยอะนะเว้ยทั้ง Big Cameraman แล้วก็ Cameraman normal โอ้โหในตอนนี้บอกได้เลยนะนี่ฉันมีปืนด้วยนี่ฉันได้ปืนมาจากพี่คิริโตะของเราเด้ไปยิงไปเลยยิงไปเลยดีแหละชิวๆครับผมโอ้โหเราต้องปราบพวกมันต่อไปนะครับผมนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเคมาดิมานี่เอาไม้ดูดซ่วมไปเอาไม้ดูดซ่วมไปหนึ่งทีนี่ไงเป็นไงล่ะเหมือนว่าตอนนี้พวกมันใกล้จะหมดแล้วนะเหลือตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้โอเคมานี่เลยเดี๋ยวต้องเจอ Cameraman หมายเลขหนึ่งหัวหน้าหน่วยซะหน่อยนี่แน่เรียบร้อยนะฮะโหเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมเราจะกำจัด Skibidi Toilet พวกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอ้โหชิวๆเลยคือตอนนี้นะครับเหมือนพวกเราจะได้ภารกิจอย่างหนึ่งนะครับผมนะนั่นก็คือตอนเนี้ย Doctor Skibidi Toilet นะครับผมได้ตายลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ปะก็คือตอนนี้นะครับผมดูเหมือนว่าจะมีพวกของเรานะครับถูกล้างสมองอยู่แล้วก็พวกเขาน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับผมที่ถูกล้างสมองเพราะว่าตอนเนี้ยคือ Doctor Skibidi Toilet อ่ะมันจะล้างสมองพวกเรา Cameraman พวก Big Cameraman แล้วก็พวก Speakerman ใช่ป่ะในตอนเนี้ยก็เหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัวแล้วเพราะว่า Doctor Skibidi Toilet อ่ะไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาแล้วก็ล้างสมองพวกเขาได้แล้วนะครับผมเราต้องไปกำจัดพวกเขาแล้วก็นำร่างของพวกเขานะครับผมกลับไปซ่อมแล้วก็นำให้พวกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมนะโดยการกำจัดปรสิตที่อยู่ท้ายทอยของเขานะครับผมนะ Parasite Toilet นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วเราก็ต้องกำจัดพวกมันให้หมดนะครับผมนะแต่ตอนนี้ผมต้องตรวจสอบให้แบบเรียบร้อยก่อนเลยแล้วกันนะ พอมาตรวจสอบอะไรแบบนี้ได้เจอแบบโอ้โห Skibidi Toilet เพียบเลยเนี่ยโอ้โหเพียบเลยมาจากไหนนักหนาก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เราต้องทำภารกิจต่อไปกำจัดพวกเขาให้หมดแล้วก็นำร่างของพวกเขานะครับกลับไปที่ฐานแล้วก็ทำการซ่อมนะ ถ้าเรากำจัดพวกเขาหมดแล้วนะครับจะไม่มีเหล่า Cameraman ที่ถูกล้างสมองอีกต่อไปนะครับเพราะว่า Doctor Skibidi Toilet มันได้ตายลงไปแล้วยังไงล่ะฮ่าฮ่าไปทำภารกิจเราต่อเลยแล้วกันปล่อยว่าพวกของเราอยู่ตรงนู้นแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยไปแจ้งทีหลังเฮ้ยไหนๆก็ตามหามานานละพวกมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เลยทุกคน พวกของเราเราจะได้กำจัดแล้วก็นำร่างเขากลับไปที่ฐานหน่อยเดี๋ยวใช่ปะใช่ปะทุกคนนั่นใช่จริงด้วยดูดิเฮ้ยนี่ไงเห็นไหมมี Parasite อยู่ข้างหลังด้วยนะครับผมเป็นคุณ Speakerman กันเหรออุ้ยเขาโดนล้างสมองนะครับทุกคนเหมือนว่าตอนนี้เราต้องเข้าไปช่วยเขาแล้วก็กำจัดเขานะครับผมนะเราต้องต่อสู้กับเขาเนี่ยโอ้โหดูดิมี Cameraman ที่ถูกล้างสมองตรงนั้นด้วยทุกคนเฮ้ยเราต้องไปเรียกพวกของเรามานี่แล้วทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นโอ้โหดูโอ้โหนี่ไหนฟาดเข้าไปโอ้ยเฮ้ยเรายังสู้ได้อยู่นี่ว่าโอเคเดี๋ยวเราเรียกว่าพวกเรากลับมาดีกว่าไหมหรือว่าเราจะบุกเดี่ยวไปเลยดีกว่าเอ้ยแต่เราบุกเดี่ยวไปเลยดีกว่านะเราน่าจะสู้ได้อยู่เพราะว่ามันเห็นไหมเมื่อกี้เราสามารถจัดการได้อยู่โอเคไปเนี่ยมาแล้วโอ้โหนะกลัวจัดยิงได้ครับผมยิงได้มาดิในจริงก็มาฟาดเข้าไปครับผมโอ้ยมาเลยมาเลยมาเลยเราต้องกำจัดพวกนี้ให้หมดนะครับผมแล้วก็นำร่างเขากลับไปที่ฐานเรานี่แน่โอเคฉันมาช่วยแล้วพวกนายไม่ต้องห่วงโอ้ยเดี๋ยวแต่ห่วงละห่วงละโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเอื้อเอาแล้วเอาพวกจัดการไปเลยหนึ่งทีเป็นไงล่ะเดี๋ยวพวกทำอะไรเพื่อนทำอะไรกันเพื่อน เหมือนว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างล่างนะเนี่ยเอ้ยเราต้องลงไปตรวจสอบสักหน่อยดีไหมเหมือนมันจะมีอะไรอยู่ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่านะ เนี่ยตรงนี้เลยทุกคน มีอะไรอยู่อ้าวเอาเดี๋ยว คุณ Cameraman นี่หว่าเหมือนว่าจะโดนจัดการไปแล้วใช่ป่ะข้างล่างโอเคเรียบร้อยไปพวกนายเหมือนว่าแถวนี้นี่แหละจะมีพวก Parasite Toilet อยู่นะเมื่อกี้โอ้โหมันซัดฉันเกือบตายเลยเนี่ยไม่เกือบตายตายเลยโอเคเพื่อนๆจัดการไปเลยเพื่อนเร็วๆจัดการเลยโอ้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 ยซัดมาเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไอ้พวกนี้นี่บอกได้เลยว่าแบบ damage แรงมากๆเลยทุกคนโอ้โห โอเคมาใช้ปืนเลยละกันทุกคนนะเราจะแบบโอ้โหเราจะเป็นคนแบบขี้โกงโอ้โหสู้ตรงๆไม่ได้ต้องใช้ปืน <laughs> โอ้โห โอเคกำจัดไปได้หนึ่งตัวทุกคนน่าจะอยู่ในตึกนี้น่าจะเยอะนะครับทุกคนดูเลยเห็นปะใช่ปะ ใช่จริงด้วยทุกคนดูดินั่นมัน Parasite Toilet ที่สิงร่าง Big Cameraman นี่หว่าอุ้ยอย่าบอกนะว่ามันอยู่ข้างบนนั้นโอ้โหเราต้องขึ้นไปแล้วก็จัดการงั้นเหรอโอเคได้เลยเดี๋ยวลงมาดิจริงก็ลงมาโดดลงมาดูดิโอ้โห วิ่งไปวิ่งมาเพียบทุกคนดูดิเฮ้ยแสดงว่าในตึกนี้นะครับผมน่าจะมีพวกเขาเพียบเลยนี่อ่ะโอ้โหโผล่มาแบบนี้นี่ซัดเข้าไปซัดเข้าไปเอาให้ตายมาฉันมีปืนมาเลยมาเลยมาดิฉันมีเพื่อนด้วยโอ้โหฉันไม่มีแค่ปืนฉันมีเพื่อนด้วยมาดิมาดิเลยเจอเพื่อนฉันหน่อยนี่เพื่อนๆมันมาแล้วเพื่อนๆจัดการไปเลยแล้วมาตามมา3ตัวนี่พวกดูเพื่อนมาแล้วเพื่อนๆวิ่งเข้าไปแล้วทุกคนเพื่อนๆวิ่งเข้าไปแล้วจัดการไปเลยสู้มันสู้มันเลยเพื่อนนี่แหละเป็นไงล่ะการมีเพื่อนนี่มันดีอย่างนี้นี่เองเป็นไงดีกว่าเรามาบุกเดี่ยวนะครับทุกคนให้เพื่อนๆเราจัดการจัดการไปเลยเพื่อน เป็นไงล่ะชิวๆครับผมโอ้โห โคตรสบายเลยทีนี้ <laughs> แม่เป็นการกำจัดพวกมันที่แบบสบายสุดๆเฮ้ยไปเดี๋ยวเราเข้าไปจัดการพวกมันต่อเลยละกันนะฮะทุกคนนะโอ้โหแม่สนุกจริงๆเลยในการกำจัดพวกนี้แล้วก็เอาพวกนี้กลับไปที่แบบฐานทัพของพวกเราโอ้โหก็คือแบบผมค่อนข้างมีความสุขเลยนะการที่แบบจะนำพาพวกของเราอ่ะกลับไปที่ฐานของเรานะครับผมนะมันถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับเรานี่ไงเนี่ยลงบันไดไม่ได้ละเซดูดิโอ้ยค่อยๆเดินลงค่อยๆเดินลงแหม ค่อยๆเดินลงทีละก้าวซะด้วยนะโอ้โห มีมารยาทจริงๆเลยพวกนายเนี่ย <laughs> โอเคไปลุยต่อครับผมลุยต่อมาใครอยากสู้ก็มาเดี๋ยวทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ยเราต้องหาทางขึ้นก่อนนี่ไงตรงนี้ทางขึ้นโอเคขึ้นมาเลยในนี้มีใครหรือเปล่านะสวัสดีมีคนแนวนี้หรือเปล่าโอ้ยเหมือนว่าตรงนี้จะ โดนกำจัดหมดแล้วใช่ป่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปชั้นสุดท้ายนะครับผมนะมี Big Cameraman ที่โดนแบบ Parasite Toilet สิงร่างอยู่นะครับผมนี่ไงนี่ชัดเลยชัดเลยมาดิเฮ้ยอะไรครับอะไรครับนี่แหละโอ้ยมันโง่อะไรขนาดนี้วะเนี่ยยิงไปเลยปิ้ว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 บินยิงไปเลย ผมยิงรัวๆเลยละกันทุกคนนะดูดิโคตรถึกนี่เรียบร้อยโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนเอาเลยเอาไปดิเอาดิสักก็โอ้โห damage ค่อนข้างแรงเลยนะเลือดเราลดไป2หลอดครึ่งเลยนะครับผมนะมาเจอกันหน่อยไหมเจอกันหน่อยไหมมาดิเจอก็บะเนี่ยเจก็บาเนี่ยแหละนี่แหละเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ไงเรียบร้อยครับผมโอ้โห ชิวๆครับผมเหมือนว่าเราจะกำจัดหมดตึกนี้แล้วนะครับผมโอ้โหชิวๆเลยครับผมนะโอเคเหมือนว่าเราจะกำจัดพวกเขาหมดแล้วนะแล้วก็เราก็ต้องนำร่างเขานะครับผมนะกลับไปที่ฐานทัพของเราแล้วก็นำซ่อมต่อไปนะถือว่าดีมากๆเลยเราจะได้พวกเพิ่มขึ้นแล้วก็พวกเขาก็น่าจะมีประสิทธิภาพในการแบบต่อสู้มากขึ้นนะครับผมนะโอ้ยพวกนายนี่น่าสงสารจริงๆเลยนะโดน Parasite Toilet ล้างสมองเนี่ยเฮ้ยโอเคขอสูดอากาศข้างบนนี้สักหน่อยนึงละกันนะและแล้ว Cameraman หมายเลขหนึ่งก็ได้กำจัด Parasite Toilet ที่สิงร่างพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยจะเหลือเพียงแค่นำร่างของพวกเขากลับไปที่ฐานทัพแล้วก็ทำการซ่อมต่อไปเพื่อให้พวกเขากลับมามีชีวิตแล้วก็ต่อสู้กับเหล่า Skibidi Toilet แล้วก็เป็นกำลังเสริมของเหล่า Cameraman ที่สำคัญต่อไปและตอนนี้ดูเหมือนว่า Cameraman หมายเลขหนึ่งนั้นจะสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่เพื่อให้เหล่า Cameraman ได้เปรียบพวกเหล่า Skibidi Toilet จากนั้นตัดไปที่พรรคพวกของ Cameraman หมายเลขหนึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังรอ support Cameraman หมายเลขหนึ่งที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาแล้วก็รอกำจัด Parasite Toilet ให้หมดไปจากโลกนี้เพราะว่าไททัน Doctor Skibidi Toilet นั้นได้ตายลงไปเรียบร้อยและ Parasite Toilet จะไม่มีอีกต่อไปในโลกนี้และพวกเขากำลังรอให้ Cameraman หมายเลขหนึ่งแจ้งให้พวกเขาไปรับซากของเหล่า Cameraman พวกของพวกเขาแต่แล้วสิ่งไม่คาดคิดสำหรับพวกเขาก็ได้เกิดขึ้นอยู่ๆ G-Man 4.0 ที่กำลังโมโหก็ได้เข้ามาแล้วก็กำจัดพวกเขาไปทีละคนทีละคนในตอนนี้ดูเหมือนว่า G-Man จะโมโหจากอะไรบางอย่างหรือว่ามันเสียใจจากไททัน Doctor Skibidi Toilet ที่เป็นเพื่อนคนสุดท้ายของเขาได้ตายลงไป และแล้วมันก็ได้เข้ากำจัดเหล่า Cameraman ที่เป็นหน่วยของ Cameraman หมายเลขหนึ่งนั้นไปจนหมดดูเหมือนว่ามันจะเคียดแค้นเหล่า Cameraman เป็นอย่างมากและมันก็ได้กำจัดหน่วยของ Cameraman หมายเลขหนึ่งไปเรียบร้อยแต่มันยังไม่รู้ว่า Cameraman หมายเลขหนึ่งที่อยู่บนตึกนั้นเขายังมีชีวิตรอดอยู่เพราะว่ามันไม่ได้สังเกตการมาตั้งแต่แรกและแล้วมันก็ได้บินหายไป ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่า G-Man จะอาละวาดซะแล้วเพราะว่าเพื่อนของมันที่เป็นไททัน Doctor Skibidi Toilet นั้นได้ถูกเหล่าไททัน Cameraman ไททัน Speakerman แล้วก็ไททัน TV Man จัดการไปเรียบร้อยแล้วและ Cameraman หมายเลขหนึ่งที่กำลังอยู่ในตึกนี้เขาก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าพวกของเขาได้ตกตายลงไปจนหมดเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่า G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet เฮ้ยไหนๆภารกิจก็เสร็จแล้วผ่อนคลายสักหน่อยหนึ่งละกันเดี๋ยวเอ้ยไปเรียกว่าพวกของเรานะครับผมนะมากู้ซากพวกนี้กลับไปที่ฐานทัพแล้วก็ทำการซ่อมพวกของเราดีกว่านะครับผมโอ้โหชิวๆจังเลยภารกิจนี้เหมือนว่าเราจะเป็นตัวหลักแล้วก็ตัวแบบโหยทำผลงานได้เยอะสุดแหม มาเนี่ยยศของเราได้ถูกอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนทุกคนนะเราน่าจะได้เป็นแบบหัวหน้าของไททันอีกไม่นานแบบประมาณว่าเรียกใช้ไททันได้เสมออะไรแบบเนี้ย ชิวๆเลยเฮ้ยเพื่อนๆที่อยู่ในหน่วยของเราทั้งหลายในตอนเนี้ยฉันมีข่าวดีจะมาบอกฉันได้กำจัดพวกเหล่า Parasite Toilet ที่อยู่ในตึกเนี้ยไปจนหมดแล้วเหลือเพียงแค่ซากให้พวกนายขนไปนะในตอนเนี้ยพวกนายเอาไปไหนกันหมดวะเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยอย่าบอกนะว่ารู้แล้วว่าภารกิจสำเร็จแล้วก็รีบกลับไปหมดแล้วเนี่ยยังเหลือกูซากไปอยู่เพื่อนโอ้โหเหลืออีกหลายตัวเลยแล้วก็เดี๋ยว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 เฮ้ยมันซากเดี๋ยวมันซากที่มันไม่มี Parasite Toilet สิงร่างอยู่นี่หว่าเดี๋ยวนี่มันพวกเราดิว่านี่มันหน่วยของเราฉันจำได้เนี่ยนี่มัน Cameraman หมายเลข7นี่หว่าทุกคนดูดิเฮ้ยทำไมเขามานอนอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำไมโอ้ยดูดิโอ้โห หน่วยของเราตายเรียบเลยเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยทุกคน ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมมันเกิดสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นแล้วก็พวกของเราได้แบบถูกกำจัดไปจนหมดเลยเหรอ หน่วยทั้งหน่วยเลยนะเว้ย แล้วก็เหลือเพียงแค่เรา Cameraman หมายเลข1เหรอที่มีชีวิตรอดต่อไป เดี๋ยวดิ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยทุกคนใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเราตายอย่างปริศนามากๆเลยอ่ะในตอนนี้ผมว่าผมรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ ผมว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างละ ผมเรียกใครสักคนมาดีไหมเนี่ยทุกคน เหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมนะคดีปริศนานี้แบบมันอยู่ดีมันก็เกิดขึ้นอ่ะ เราต้องเรียกหน่วยกำลังเสริมมานะครับผมนะมาตรวจสอบว่าพวกเขาตายได้อย่างไรนะครับผม แล้วก็ทำไมพวกเขาถึงตายได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ เพราะว่าผมอยู่บนตึกเนี่ยแป๊บเดียวเองนะเว้ยไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำแล้วพวกเขาก็ตายหมดอย่างรวดเร็วเลยทุกคนเราต้องวอหาซะหน่อยละจากนั้นไม่นานพวกเหล่า Cameraman ก็ได้เข้ามาตรวจสอบศพพวกนี้ แล้วก็สันนิษฐานว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเพื่อความปลอดภัยของพวกเขา พวกเขาก็ได้ส่ง Titan Speakerman มาตรวจสอบด้วย แล้วก็ดูแลพวกเหล่า Cameraman ที่อยู่ตรงนี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะดำเนินการตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าศพพวกนี้ได้ตายอย่างปริศนา และไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำมันกันแน่ จากนั้นตัดกลับมาณฐานทัพอีกแห่งหนึ่งของเหล่า Cameraman ซึ่งตอนนี้คนที่ดูแลอยู่นั่นก็คือ Big Cameraman Super พวกนี้ พวกเขากำลังซ้อมรบแล้วก็ซ้อมบินกันอยู่ อย่างสนุกสนานและก็ขยันขันแข็งเพื่อที่จะเอาไว้สู้กับเหล่า Skibidi Toilet ที่กำลังจะบุกเข้ามาในเมืองนี้ จากนั้นไม่นาน เมื่ออยู่ๆ G-Man 4.0 ก็โผล่เข้ามาแล้วก็เข้าต่อสู้กับ Big Cameraman Super พวกนี้ และดูเหมือนว่า Big Cameraman Super ก็ทำการต่อสู้กับ G-Man อย่างสุดฝีมือ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไร G-Man ได้เพราะว่า G-Man เป็นบอสของเหล่า Skibidi Toilet ซึ่งตอนนี้ G-Man ดูเหมือนว่าจะโกรธแค้นพวกเหล่า Cameraman เป็นอย่างมาก และแล้ว G-Man มันก็ได้กำจัด Big Cameraman Super ซึ่งเป็นหน่วยกองกำลังที่สำคัญของเหล่า Cameraman เป็นอย่างมาก ไปจนหมด ดูเหมือนว่า G-Man จะอยากตัดกำลังของเหล่า Cameraman เป็นอย่างมาก เพื่อที่จะล้างแค้นให้เพื่อนของมัน นั่นก็คือ Titan Doctor Skibidi Toilet และหลังจากนั้นมันก็ได้หายไปอีกเช่นเค ย และแล้วพวกเหล่า Cameraman ก็รู้ตัวแล้วก็รีบเข้ามาดูฐานทัพของพวกเขาแต่ก็ไม่เหลือใครแม้แต่คนเดียว เพราะว่าได้ถูก G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet นั้นกำจัดไปจนหมดเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย ขนาดพวกของเราที่อยู่ตรงนู้นน่ะ ก็โดนกำจัดไปจนหมดจนเขาไม่รู้เลยว่าแบบใครเป็นคนกำจัดเพราะว่าแบบมันเร็วเกินไปอ่ะแถมตรงเนี้ยคือแบบหน่วยของ Big Cameraman Super เลยนะเว้ยหน่วยที่แบบน่าจะแข็งแกร่งมากๆในฝั่งของ Cameraman เลยนะเว้ยอยู่ๆพวกเขาก็ถูกจัดการไปจนหมดอย่างรวดเร็วเลยทุกคน คือตอนเนี้ยพวกเราอ่ะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ทั้งๆที่ไททันด็อกเตอร์ Skibidi Toilet อ่ะได้ตายลงไปแล้วอ่ะแทนที่พวกเหล่า Skibidi Toilet อ่ะมันจะหมดกำลังใจแล้วก็แบบท้อถอยไปเอง แต่อยู่ๆพวกมันอ่ะก็ได้ฮึกเหิมอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็ไล่กำจัดเหล่า Cameraman อ่ะซึ่งหน่วยของผมมันก็โดนเหมือนกันเดหน่วยของ Cameraman หมายเลขหนึ่งเนี่ยเราต้องอยู่ติดกับไททัน Cameraman เข้าไว้นะครับทุกคนไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะโดนกำจัดเหมือนพวกเขาก็ได้นะครับผมนะดูดิโอ้โห Big Cameraman Super ที่แบบเราแบบฝึกฝนมาตั้งนาน อยู่ๆก็ได้ตายไปแล้วก็หายไปจนหมดเลยเนี่ย โอ้โหเอ้ยให้ตายเถอะ ใครก็ไม่รู้เนี่ย แต่ดูเหมือนว่าอีกไม่นานเราน่าจะสืบเจออยู่แหละ เพราะว่าพลังเนี่ยมันคุ้นๆน่ะ เออ มันดูคุ้นๆแปลกๆนี่แหละนะ ที่จะกำจัดเหล่า Cameraman อย่างง่ายดายแบบเนี้ย เออ เราต้องรอดูต่อไปนะครับผมนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย Cameraman หมายเลขหนึ่งนี้ต้องตรวจสอบให้มันแบบดีๆซะและให้ตายเถอะ โอ้โหพวกนายต้องช่วยฉันตรวจสอบนะ ไททัน Cameraman เหมือนกันนะนายต้องติดฉันไปทุกที่เพราะว่าฉันน่ะกลัว <laughs> ฉันกลัวอันตรายมากๆเลยในตอนเนี้ย ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเหล่า Cameraman จะไม่รู้เลยว่า G-Man นั้นอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่า G-Man จะเคียดแค้นแล้วก็อาละวาดเหล่า Cameraman ฆ่าเหล่า Cameraman ไปทั่วเมือง ซึ่งตอนนี้พวกเหล่า Cameraman ไม่รู้เลยว่า G-Man มันออกลงเองแล้วก็กำจัดเหล่า Cameraman เพื่อล้างแค้นให้เพื่อนของมันศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไปเหล่า Cameraman จะรู้หรือเปล่านะ ว่า G-Man นั้นอยู่เบื้องหลังในการอาละวาดในครั้งนี้ แล้วก็ G-Man นั้นอยู่เบื้องหลังทุกๆอย่างที่พวกเขากำลังสงสัยอยู่ และ G-Man จะทำอะไรต่อไป พวกเหล่า Cameraman เองนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคิดอะไรอยู่ ในตอนนี้พวกเขาก็ต้องสืบต่อไปว่า G-Man จะทำอะไรต่อไปใน part หน้า